ใครอยากให้น้องหมาอาบน้ำง่ายๆแบบคิงโจกันบ้างคะ อย่างแรกเลยนะคะ บรรยากาศจะต้องมีความสุข บ้านเราเนี่ยจะไม่เสียงดังไม่ตามดุแล้วก็ไม่ไล่จับกัน แค่ฝนเรียกให้คิงโจอาบน้ำเขาก็พร้อมที่จะเดินตามเข้ามาทันทีเลยค่ะ และแชมพูที่คิงโจเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นของคานินแคร์สูตรนี้ตัวยาจะเข้มข้นมากค่ะ ช่วยดูแลเรื่องโรคผิวหนังโรคยีสต์ได้ดีเลย ช่วยแก้ปัญหาขนร่วงได้ดีมากๆ กลิ่นตัวแรงๆเนี่ยอันนี้ก็เอาอยู่ค่ะ อาบน้ำเสร็จตัวหอมเลย และสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงในตอนอาบน้ำเลยก็คือการเอาน้ำราดหัวค่ะ น้องหมาเนี่ยจะไม่ชอบเลยนะคะ ถ้าน้ำเข้าหูเข้าตา นั่นอาจจะเป็นที่มาที่ทำให้เขาไม่อยากอาบน้ำหรือเราจะลองเอาสำลีอุดหูก่อนอาบน้ำก็ได้นะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำเข้าหูได้ดีค่ะ และในการอาบน้ำให้คิงโจนะคะ ฝนก็จะเว้นในส่วนหัวและหน้าเป็นลำดับสุดท้าย และจะต้องเป็นวิธีการที่นุ่มนวลที่สุด ถ้าเขารู้สึกปลอดภัยเขาจะไม่ระแวงแล้วเขาก็จะไม่กลัวการอาบน้ำค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วขั้นตอนไดร์ขนเนี่ยก็สำคัญมากสำหรับหมาสายพันธุ์นี้ เห็นขนสั้นๆ แบบนี้นะคะ ขนหนาใช่เล่นเลยนะ ถ้าไดร์ขนไม่แห้งนะคะ ก็จะเป็นโรคผิวหนังโรคยีสต์ตามมา ความชื้นบนผิวหนังก่อให้เกิดเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้ค่ะ อาบน้ำคิงโจนะคะเต็มที่ก็แค่ 15 นาที แต่ไดร์ขนทีเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมให้ขนมเพื่อเป็นรางวัลนะคะ ที่เขาน่ารักไม่ดื้อไม่ซนกับแม่เลย